คุณเคยสงสัยไหม ถ้าต้องตาบอดหลายปี และวันหนึ่งคุณกลับมามองเห็นอีกครั้ง สิ่งแรกที่คุณเห็นอาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล เขาฟื้นการมองเห็นหลังตาบอดหลายปี แต่สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเขากลับทำให้ทุกอย่างสั่นสะเทือน ภรรยาของเขาถึงกับคลั่งเมื่อเห็นสิ่งนั้น คุณจะกล้าพอที่จะเผชิญกับความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังดวงตาเหล่านั้นไหม ดูต่อไปและคุณจะไม่เชื่อสิ่งที่เขาเห็นเป็นสิ่งแรก กดติดตามและกดเล่นคลิปนี้เพื่อไม่พลาดความลึกลับที่จะทำให้คุณขนลุกจนหยุดหายใจ ห้องเงียบสนิทมีเพียงเสียงเครื่องวัดชีพจรที่ดังติ๊กติ๊ก กลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้ออบอวลจนหายใจลึกก็รู้สึกแสบจมูก เขาลืมตาขึ้นช้าๆเปลือกตาหนักราวกับแบกก้อนหิน ความมืดค่อยๆแตกออกเป็นเส้นแสงสีขาวจ้า แสงนั้นแสบตาแต่หัวใจกลับเต้นแรงด้วยความหวัง หลังจากหลายปีที่จมอยู่ในความมืด เขามองเห็นอีกครั้ง ภาพแรกเบลอเบลอสั่นไหวเหมือนโลกกำลังจะประกอบร่างขึ้นใหม่ เสียงสะอื้นเบาๆดังอยู่ข้างหูภรรยาของเขากำมือเขาไว้แน่น คุณ คุณเห็นฉันไหม เสียงเธอสั่นเครือ ดวงตาค่อยๆปรับชัด เขาเห็นเงา เห็นเส้นผมที่ปรกใบหน้า เห็นดวงตาที่แดงก่ำจากการร้องไห้ ริมฝีปากที่สั่นระริกด้วยความกังวลและดีใจ แต่เมื่อสายตาเขาปรับชัดเต็มที่ รอยยิ้มของเธอแข็งค้าง แปรเปลี่ยนเป็นความตกใจ เขาขมวดคิ้วเห็นบางสิ่งสะท้อนอยู่ในกระจกผนังด้านข้าง เงาของภรรยาไม่เหมือนร่างที่ยืนอยู่ตรงหน้า ร่างในกระจกกำลังยกมือขึ้นปิดปากเหมือนกำลังจะกรีดร้อง เขาหายใจติดขัด ห้องทั้งห้องเหมือนเย็นวาบลงทันที ความเงียบถูกแทนด้วยเสียงหัวใจของเขาที่เต้นแรง ดวงตาเบิกกว้างมองสลับไปมาระหว่างภรรยากับเงาในกระจก ภรรยาเอียงศีรษะเล็กน้อย ยิ้มจางๆที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ที่รัก สิ่งแรกที่คุณเห็นคือฉันใช่ไหม เงาในกระจกกลับส่ายหัวช้าๆเขาก้าวถอยหลังหัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุอก ทุกย่างก้าวทำให้เสียงกระดูกของเขาดังก้องในห้อง แสงไฟหลอดเดียวสั่นไหวสร้างเงาที่บิดเบี้ยวบนผนัง ภรรยายิ้มแต่รอยยิ้มนั้นเย็นชา ไม่ใช่รอยยิ้มที่เขาจำได้ เงาในกระจกค่อยๆเคลื่อนไหวแยกจากร่างเธอ มันยืนตรงนั้น มองเขาด้วยดวงตาที่ว่างเปล่า อากาศรอบตัวเหมือนแข็งตัว ลมหายใจของเขาเริ่มกระชั้นชิด ความมืดที่เขาคุ้นเคยเมื่อหลายปีที่แล้ว กลับมาอีกครั้งแต่แฝงด้วยความหวาดกลัว มัน มันคือใคร เสียงเขาสั่นเครือ ภรรยาก้าวเข้ามาใกล้แต่ร่างกายเธอกลับโปร่งบางเหมือนควัน เงาในกระจกยิ้มเย็นเยือกก่อนที่จะยกมือเรียกเขา มือที่ชี้มาที่เขาเย็นจนแทบชา เขาพยายามหันหลังหนีแต่เท้าเหมือนติดกับพื้น เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นรอบตัว คุณไม่ควรเห็นฉันก่อนเวลา เขารู้สึกถึงแรงดึงบางอย่างจากความว่างเปล่าในห้อง โลกทั้งหมดราวกับหมุนช้าๆ ทุกสิ่งที่เขาเคยมั่นใจกำลังสั่นคลอน ดวงตาของเขาเจ็บร้าวจากการจ้องเงาในกระจก แต่เขาก็ไม่อาจละสายตา เพราะสิ่งที่เขาเห็น ไม่ใช่เพียงเงาแต่คือความจริงบางอย่างที่ซ่อนอยู่ แรงดึงรอบตัวเขาเพิ่มขึ้นราวกับอากาศกลายเป็นตาข่ายเหนียว เสียงกระซิบเริ่มดังชัดขึ้นแผ่วเบาแต่ชัดเจนทุกคำ คุณไม่ควรเห็นฉันจนกว่าจะถึงเวลา เขากระพริบตา แต่เงาในกระจกยังคงอยู่ ไม่ใช่แค่สะท้อนแต่เหมือนมีชีวิตของตัวเอง ดวงตาว่างเปล่าของมันจับจ้องเขาเหมือนอ่านทุกความลับ เขารู้สึกถึงความหนาวเย็นไหลลงมาตามกระดูกสันหลัง ภรรยาก้าวเข้ามาใกล้เขาอีกครั้ง แต่ร่างของเธอสั่นราวกับถูกกระแสไฟฟ้าผ่าน เสียงหัวใจของเขาเต้นแรงจนเกือบระเบิด เขาอยากร้องเรียกแต่ปากเหมือนถูกปิดตาย กระจกค่อยๆเบียดเข้าหาเขา เงาที่อยู่ในนั้นยิ้มกว้างขึ้นรอยยิ้มเย็นชาจนแทบขาดใจ และแล้วเงาเอียงศีรษะช้าๆ ราวกับถามคำถามที่ไม่มีใครตอบได้ ทันใดนั้นภาพในกระจกเปลี่ยนไป จากเงาแปลกประหลาดกลายเป็นภาพบ้านเก่า ที่เขาจำได้ และมีใครบางคนกำลังยืนอยู่ในมุมมืด ร่างนั้นเหมือนกับเขาเองแต่ดวงตาว่างเปล่า เขารู้สึกเหมือนเวลาและสถานที่สลายไป ทุกเสียงทุกกลิ่นทุกสัมผัส รวมกันเป็นความหวาดกลัวเดียว ภรรยาหันมามองเขาแต่สายตาของเธอเต็มไปด้วยความสับสนและความคลั่ง คุณเห็นมันไหม สิ่งที่อยู่ข้างหลังฉัน เขากลืนน้ำลาย และพยายามหาคำตอบ แต่ก่อนที่เขาจะพูดเงาในกระจกยกมือขึ้นช้าๆ เหมือนกำลังเรียกเขาให้เข้ามาใกล้เขาก้าวช้าๆใกล้กระจกหัวใจเต้นแรงเหมือนจะกระแทกกอก ทุกย่างก้าวเหมือนเดินอยู่บนผิวน้ำแข็งบางที่พร้อมจะแตก เงาในกระจกยิ้มเย็นยเยือกดวงตาว่างเปล่าจะลึกเข้ามาในจิตใจเขา เสียงกระซิบดังชัดขึ้น มองให้ดีแล้วคุณจะเข้าใจทุกสิ่ง เขายืนหน้ากระจกใจเต้นไม่เป็นจังหวะ สายตาจับจ้องไปที่ภาพสะท้อนของเขาเอง แต่ร่างสะท้อนนั้นไม่ได้ทำตามเขา มันยกมือชี้ไปที่มุมห้องมืดๆ เขาหันไปมองช้าๆ มุมห้องนั้นมีบางสิ่งที่เขาไม่เคยสังเกต เงาคล้ายคนกำลังนั่งอยู่ตัวบางราวกับเงา และท่ามกลางความมืดดวงตาของมันจ้องมาที่เขาโดยตรง ลึกเย็นเต็มไปด้วยความแค้นที่ไม่อาจอธิบาย เขากลืนน้ำลาย เสียงหัวใจดังก้องในหู ภรรยายืนข้างเขามือสั่นร้องไห้เบาๆ คุณเห็นไหม มันกลับมาแล้ว ทันใดนั้นเงาที่อยู่ในกระจกก้าวออกมาจากผนัง เหมือนของจริงแต่บางเหมือนควัน โลกทั้งโลกเหมือนหมุนช้า ความจริงที่เขาไม่เคยคิดว่าจะเจอปรากฏตรงหน้าเขา และแล้วมือเย็นเฉียบของเงานั้น สัมผัสไหล่เขาเบาๆ เขาหันไปภรรยาหันไป แต่สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเขา ไม่ใช่ใครที่เขารู้จักมือเย็นเฉียบจับไหล่เขาแน่น ความหนาวแผ่เข้ากระดูกสันหลังจนเขาแทบทรุด เขาหันไปมอง แต่ร่างตรงหน้ากลับโปร่งใสราวกับควัน ดวงตาที่ว่างเปล่าของมันจ้องเขาโดยไม่กระพริบ ภรรยากรีดร้องเสียงหลง อย่าเข้าใกล้มัน เธอพูดมาดึงเขากลับ แต่แรงดึงนั้นเหมือนต่อสู้กับพลังลึกลับ เขารู้สึกเหมือนถูกฉุดไปยังอีกโลกหนึ่ง กระจกแตกเป็นเสียงเล็กๆ และในแต่ละเศษกระจก สะท้อนภาพอดีตที่เขาไม่เคยจำ เด็กผู้ชายที่เขาเคยเป็นผู้หญิงที่เคยยืนข้างเขา และร่างแปลกประหลาดที่ไม่ใช่ใครอื่น เสียงกระซิบรอบตัวเขาดังขึ้นพร้อมกัน คุณไม่ควรมองเห็นเราจนกว่าจะถึงเวลาที่แท้จริง ใจเขาสั่นระริก สายตาจับจ้องเงา แต่แล้วก็เห็นภรรยา น้ำตาไหลเต็มหน้า ร่างของเธอสั่นราวกับกลัวสิ่งที่เขาไม่เข้าใจ และเงาในกระจก ยิ้มเย็นและยกมือชี้ตรงมาที่เขาอีกครั้ง เขาพยายามก้าวถอยหลังแต่ร่างเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น ความหวาดกลัวค่อยๆแทรกซึมเข้ามาในทุกเสี้ยววินาที และทันใดนั้นเงาในกระจกกระซิบชื่อเขาเสียงเย็นยะเยือกเหมือนเสียงจากหลุมศพ สุดท้ายคุณก็เห็นเราทั้งหมดแล้ว เสียงกระซิบจบลงพร้อมกับความเงียบที่หนาวเหน็บ เขายืนแข็งทื่อรู้สึกเหมือนหัวใจหยุดเต้นชั่วขณะ ร่างเงาในกระจกก้าวออกมาจากผนังไม่ใช่ร่างปกติ มันสูงใหญ่ผอมบาง เหมือนถูกดึงออกมาจากความฝันร้าย ดวงตาที่ว่างเปล่า มองเขาเหมือนอ่านทุกความลับในจิตใจ ภรรยากรีดร้องอีกครั้งพยายามดึงเขาออกจากกระจก แต่แรงดึงนั้นเหมือนต่อสู้กับพลังเหนือธรรมชาติ เขารู้สึกตัวเองเริ่มลอย เหมือนถูกดูดเข้าไปในกระจก โลกภายนอกหายไปเหลือเพียงความมืด และเสียงกระซิบที่ดังก้องอยู่รอบตัว และทันใดนั้นทุกอย่างหยุดชะงัก เขาอยู่ในห้องที่คุ้นเคยแต่ผิดเพี้ยน ผนังบิดเบี้ยวพื้นและเพดานเหมือนละลาย และร่างของเขาในกระจกยืนอยู่ตรงหน้าเขายิ้มเย็นยะเยือก ภรรยาอยู่ข้างเขา แต่ดวงตาเธอเปลี่ยนเป็นสีดำสนิท คุณเห็นแล้วใช่ไหม สิ่งที่ซ่อนอยู่มานานหลายปี เสียงเธอสั่นราวกับคนไม่ใช่มนุษย์ เขาพยายามก้าวถอยหลัง แต่ร่างเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น เงาในกระจกยกมือขึ้นอีกครั้งช้าๆ และในวินาทีนั้นเขารู้ว่า สิ่งแรกที่เขาเห็นหลังฟื้นการมองเห็น ไม่ใช่แค่ความจริงของโลกภายนอก แต่เป็นความจริงที่ซ่อนอยู่ลึกสุดในบ้านของเขา ความจริงที่สามารถเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาลแรงดึงจากกระจกเริ่มรุนแรงขึ้น เขารู้สึกเหมือนร่างตัวเองกำลังถูกดึงแยกออกเป็นสองส่วน โลกภายนอกเริ่มพร่าเลือน ทุกอย่างกลายเป็นเงาสลัว และร่างที่อยู่ในกระจก เริ่มขยับเข้าใกล้เขาอย่างช้าๆ ภรรยาหันมามองเขาน้ำตาไหลเป็นทาง แต่รอยยิ้มของเธอเย็นยะเยือกจนแทบทำให้ใจเขาหยุดเต้น คุณเห็นแล้วใช่ไหม สิ่งที่ซ่อนอยู่มานานหลายปี เสียงเธอแผ่วเบา แต่เต็มไปด้วยความสยอง ร่างในกระจกยกมืออีกครั้ง ครั้งนี้เหมือนเรียกเขาให้เข้าไปใกล้ หัวใจของเขาเต้นรัวแต่แรงดึงนั้นดึงเขาเข้าไป เขาพยายามก้าวถอยหลัง แต่เท้าติดกับพื้น ความหวาดกลัวแทรกซึมเข้ามาในทุกเสี้ยววินาที ทันใดนั้นกระจกแตกเป็นเสียงเล็กๆ แต่แทนที่จะพังแต่ละเศษกระจกสะท้อนอดีตที่เขาไม่เคยเห็น ภาพเด็กผู้ชายที่เคยเป็นร่างหญิงที่เขารัก และเงาลึกลับในมุมห้อง ทั้งหมดมองเขาด้วยสายตาว่างเปล่า เสียงกระซิบดังก้องรอบตัว สุดท้ายคุณก็เห็นเราทั้งหมดแล้ว เขารู้สึกถึงแรงดึงที่แข็งแกร่งที่สุด เหมือนทุกความจริงที่ถูกซ่อนมาถูกบังคับให้เปิดเผย และแล้วมือเย็นเฉียบของเงาในกระจกสัมผัสไหล่เขาอีกครั้ง โลกทั้งโลกหมุนช้าร่างเขาเริ่มเลือนหาย สิ่งแรกที่เขาเห็น ไม่ใช่เพียงภาพของภรรยา แต่เป็นความลึกลับที่ซ่อนอยู่ในบ้าน ซ่อนอยู่ในความจริง และซ่อนอยู่ในใจของเขาเองเขารู้สึกเหมือนร่างตัวเองเริ่มแยกจากความจริง แรงดึงจากเงาในกระจกรุนแรงขึ้นจนเกือบล้มลง แต่ดวงตาของเขายังคงจับจ้องไม่อาจละสายตาได้ ภาพสะท้อนในกระจกเริ่มบิดเบี้ยว รอยยิ้มเย็นเยือกขยายกว้างขึ้น ภรรยากรีดร้องเสียงหลง อย่าเข้าไป มันไม่ใช่สิ่งที่คุณคิด แต่คำเตือนนั้นช้าเกินไป มือเย็นของเงาในกระจกสัมผัสอกเขา และทันใดนั้นโลกภายนอกหายไปทั้งหมด เขาพบตัวเองอยู่ในห้องมืดมิด แต่ไม่ใช่ห้องเดิม ผนังบิดเบี้ยวพื้นเพดานเหมือนละลายเป็นเงา ร่างของภรรยายืนอยู่ข้างเขา ดวงตาเปลี่ยนเป็นสีดำสนิท เธอยิ้มแต่รอยยิ้มนั้นเต็มไปด้วยความสยอง ตอนนี้คุณเห็นทุกสิ่งแล้ว ทุกความลับทุกเงาทุกอดีต เขากลืนน้ำลาย หัวใจเต้นรัว ร่างในกระจกยกมือชี้ตรงมาที่เขา เสียงกระซิบดังขึ้นรอบตัว สุดท้ายคุณก็เป็นส่วนหนึ่งของเราแล้ว ความมืดค่อยๆแผ่ซ่านเข้าร่าง เขาพยายามดิ้นแต่แรงดึงนั้นเหนือธรรมชาติ ความจริงทั้งหมดที่ซ่อนอยู่ในบ้านในอดีต ในจิตใจของเขาเอง เปิดเผยออกมาทั้งหมด และเขาไม่อาจหนีไปไหนได้อีกความมืดแผ่ซ่านทั่วร่างเขา เหมือนทุกสิ่งรอบตัวละลายหายไป เสียงกระซิบและหัวใจเต้นของเขาก้องอยู่ในความว่างเปล่า ร่างในกระจกก้าวออกมาใกล้สูงใหญ่และเย็นเยือก ดวงตาว่างเปล่าของมันจ้องเขาไม่กระพริบ อ่านทุกความลับในใจ ภรรยายืนข้างเขา มือสั่นน้ำตาไหล แต่สายตาเธอไม่ใช่สายตาที่เขารู้จักอีกต่อไป ตอนนี้คุณเป็นหนึ่งในสิ่งที่ซ่อนอยู่แล้ว เสียงเธอเย็นเยือกเหมือนคนที่ไม่ใช่มนุษย์ แรงดึงจากเงาในกระจกรุนแรงขึ้น เขารู้สึกเหมือนร่างตัวเองถูกดึงเข้าสู่ความมืด โลกภายนอกค่อยๆละลายไปเหลือเพียงห้องบิดเบี้ยวและเงาเย็นชาที่อยู่ตรงหน้า ทุกความจริงที่ถูกซ่อน ทุกอดีตทุกความลับเปิดเผยทั้งหมด เขาตะโกนแต่เสียงหายไป ทุกอย่างเงียบราวกับถูกดูดเข้าไปในมิติที่ไม่มีวันกลับ และทันใดนั้นเงาในกระจกยิ้มเย็นเยือก คุณเห็นทุกสิ่งแล้ว และคุณจะอยู่กับเราตลอดไป ความมืดปกคลุมทุกสิ่ง และโลกของเขาจบลงตรงนั้น ไม่มีเสียงไม่มีแสงมีเพียงความว่างเปล่า และรอยยิ้มเย็นเยือกของเงาแต่ทันใดนั้นโลกเงียบสนิท เขาไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหน แรงดึงจากกระจกหายไปแต่ความว่างเปล่ากลับแทนที่ ร่างของภรรยายืนห่างออกไปนิ่งเฉย ดวงตาของเธอส่องประกายสีดำสนิท ไม่ใช่ดวงตาที่เขารัก เขาก้าวไปหาเธอ แต่เท้าเหมือนติดกับพื้น ทุกย่างก้าวหนักราวกับเดินอยู่ในน้ำหนืด เสียงกระซิบกลับดังขึ้นใกล้เข้ามา คุณคิดว่าคุณรอดแล้วหรือ ทันใดนั้นกระจกอีกบานปรากฏตรงหน้าเขา ภาพสะท้อนในกระจก ไม่ใช่เขาแต่เป็นใครบางคนที่เขาไม่เคยเห็น รอยยิ้มของร่างนั้นเย็นเยือกจนแทบทำให้ลมหายใจติดขัด และเสียงกระซิบซ้ำอีกครั้ง ทุกสิ่งที่คุณเห็นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น เขาพยายามถอยหลัง แต่โลกทั้งหมดเริ่มหมุน ร่างตัวเองและภรรยาค่อยๆละลายไปในความมืด ทุกความจริงที่ถูกซ่อน ทุกเงาที่ซ่อนอยู่เปิดเผยแล้ว แต่แทนที่จะโล่งใจ ความสยองกลับเข้ามาแทนที่ และเขารู้ไม่มีทางหนีจากสิ่งที่เห็นนี้ได้อีกทันใดนั้นร่างเขารู้สึกเหมือนถูกดูดเข้าสู่กระจก แรงดึงรุนแรงจนหัวใจแทบหลุดออกจากอก โลกภายนอกทั้งหมดหายไปเหลือเพียงความมืดและเสียงกระซิบ ภรรยายืนอยู่ข้างเขา แต่สายตาเธอเปลี่ยนเป็นสีดำสนิท รอยยิ้มของเธอเย็นเยือก เหมือนสิ่งที่เขาไม่เคยรู้จัก กระจกสะท้อนภาพอดีตที่เขาไม่เคยเห็น เด็กผู้ชายที่เคยเป็นร่างหญิงที่เคยรัก และเงาลึกลับในมุมห้อง ทั้งหมดมองเขาด้วยดวงตาว่างเปล่า เสียงกระซิบดังขึ้นรอบตัว สุดท้ายคุณก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่ซ่อนอยู่แล้ว เขาพยายามดิ้นแต่แรงดึงนั้นเหนือธรรมชาติ ร่างเขาเริ่มเลือนหายเข้าไปในกระจก ทุกความจริงที่ซ่อนอยู่ ทุกอดีตทุกความลับ เปิดเผยทั้งหมด และทันใดนั้น มือเย็นเฉียบของเงาในกระจกสัมผัสไหล่เขาอีกครั้ง เขารู้ว่าสิ่งแรกที่เขาเห็นหลังฟื้นการมองเห็น ไม่ใช่แค่ความจริงของภรรยา แต่เป็นความลึกลับที่ซ่อนอยู่ในบ้านในอดีต และในจิตใจของเขาเอง โลกทั้งหมดหมุนช้าความมืดครอบงำ ร่างของเขาและภรรยาละลายไปในกระจก เสียงหัวใจของเขาเต้นแรงก่อนจะหยุดลง และรอยยิ้มเย็นเยือกของเงา เป็นภาพสุดท้ายที่เขาเห็น ทันใดนั้นเขารู้สึกเหมือนตัวเองลอยอยู่ในความมืดที่ไม่สิ้นสุด ร่างของภรรยาและเขาค่อยๆละลายเข้าไปในกระจก แต่กระจกไม่ได้เป็นเพียงกระจก มันคือประตูสู่โลกอีกใบที่ซ่อนความจริงทั้งหมด เสียงกระซิบดังก้องอยู่รอบตัว ตอนนี้คุณเห็นทุกสิ่งแล้ว ไม่มีทางหวนกลับ เขาพยายามกรีดร้องแต่เสียงหายไปในความว่าง ทุกสิ่งรอบตัวละลายกลายเป็นเงา อดีตความทรงจำและความลับทุกอย่างรวมกันเป็นความมืด และร่างในกระจกยิ้มเย็นเยือก คุณจะอยู่กับเราตลอดไป เขารู้ตัวว่าโลกที่เขาเคยรู้จักไม่มีอยู่แล้ว สิ่งแรกที่เขาเห็นหลังฟื้นการมองเห็น ได้เปลี่ยนชีวิตเขาและจิตวิญญาณเขาตลอดกาล แล้วความมืดก็ครอบงำทุกสิ่ง และรอยยิ้มเย็นเยือกของเงาเป็นสิ่งสุดท้ายที่ฝังอยู่ในใจเขาทันใดนั้นเขารู้สึกตัวเองเหมือนถูกดึงเข้าไปในกระจกอย่างเต็มแรง โลกภายนอกเลือนหายไปเหลือเพียงความมืดมิดและเสียงกระซิบ ร่างของภรรยาละลายเป็นควันดำดวงตาของเธอกลายเป็นว่างเปล่า และร่างสะท้อนในกระจก ยืนตรงหน้าเขายิ้มเย็นเยือก เสียงกระซิบดังก้องรอบตัว คุณเห็นแล้วสิ่งที่ซ่อนอยู่มานานหลายปี เขาพยายามถอย แต่เท้าเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น ความหวาดกลัวแทรกซึมเข้าไปทุกอณูของร่างกาย กระจกเริ่มบิดเบี้ยวภาพสะท้อนของอดีตปรากฏชัด เด็กผู้ชายที่เคยเป็นร่างหญิงที่เคยรัก และเงาลึกลับที่เขาไม่เคยเห็น ทุกสิ่งจ้องเขาด้วยสายตาว่างเปล่า และรอยยิ้มเย็นเยือก แรงดึงจากกระจกเพิ่มขึ้นร่างเขาเริ่มละลายเข้าไปในเงามืด เขาพยายามกรีดร้อง แต่เสียงหายไปในความว่าง และแล้วมือเย็นของเงาในกระจกแตะไหล่เขาเบาๆ ความมืดครอบงำทุกอย่าง และเขารู้ตัวว่าตนเอง ไม่สามารถกลับสู่โลกเดิมได้อีก สิ่งแรกที่เขาเห็นหลังฟื้นการมองเห็น ได้เปลี่ยนทุกอย่างชีวิตความจริงและจิตวิญญาณของเขาตลอดกาลทันใดนั้นเขารู้สึกเหมือนจิตวิญญาณถูกดึงออกจากร่าง ความมืดรอบตัวหนาแน่นเหมือนกลืนทุกสิ่งไว้ ภรรยาและร่างสะท้อนในกระจก ค่อยๆละลายเป็นเงาดำ เสียงกระซิบดังก้องอยู่ในหัวเขา คุณเห็นทุกสิ่งแล้วและตอนนี้คุณอยู่กับเรา เขาพยายามดิ้นแต่แรงดึงเหนือธรรมชาติแข็งแรงเกินกว่าจะต้าน ร่างกายเริ่มแยกเป็นสอง ส่วนหนึ่งอยู่กับความจริงส่วนหนึ่งถูกดึงเข้าสู่ความมืด ทุกความทรงจำทุกความลับ ทุกอดีตที่เขาเคยซ่อนไว้ถูกเปิดเผยทั้งหมด ดวงตาของเขาจับจ้องไปที่เงาในกระจก มันยิ้มเย็นเยือกราวกับรู้ทุกอย่างในใจเขา และแล้วร่างของเขาค่อยๆละลายเข้าไปในกระจก โลกภายนอกหายไปเหลือเพียงความว่างเปล่า เสียงหัวใจของเขาเต้นรัวก่อนจะหยุดลง และรอยยิ้มเย็นเยือกของเงากลายเป็นสิ่งสุดท้ายที่ฝังอยู่ในจิตใจเขาแต่แล้วในความเงียบมืดมิดนั้น เขารู้สึกเหมือนมีบางสิ่งอีกอย่างเคลื่อนไหวอยู่เบื้องหลัง ร่างของภรรยาและเงาในกระจกหายไปเหลือเพียงเสียงกระซิบแผ่วเบา คุณคิดว่าคุณหนีได้หรือ หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบระเบิด ร่างของเขายังติดอยู่กับกระจก แต่สายตาเริ่มมองเห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ในเงามืด มีเงาอีกหลายร่างยืนอยู่รอบตัวเขา ดวงตาว่างเปล่าและยิ้มเย็นเยือก อดีตความทรงจำและความลับทั้งหมดกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่จ้องเขาอยู่ เขาพยายามถอย แต่เท้าติดพื้นเหมือนถูกตรึง ความมืดค่อยๆแผ่เข้าร่าง และในวินาทีนั้นเขารู้ว่า สิ่งแรกที่เขาเห็นหลังฟื้นการมองเห็น ไม่ใช่เพียงความจริงของโลกภายนอก แต่เป็นประตูสู่ความลึกลับที่ไม่มีวันกลับ ร่างเขาละลายเข้าไปในเงา และความมืดครอบงำทุกสิ่ง เสียงหัวใจที่เต้นรัวค่อยๆเงียบลง และรอยยิ้มเย็นเยือกของสิ่งที่ซ่อนอยู่เป็นสิ่งสุดท้ายที่เขาเห็นทันใดนั้น ความมืดรอบตัวเขาเริ่มสั่นไหว ร่างของเขารู้สึกเหมือนถูกดูดเข้าสู่มิติที่ไม่มีวันกลับ เสียงกระซิบดังขึ้นทุกทิศทาง เต็มไปด้วยความโกรธ และความลึกลับ คุณคิดว่าการเห็นทุกสิ่ง จะทำให้คุณรอดได้หรือ เขาพยายามดิ้นแต่แรงดึงนั้นเหนือธรรมชาติ ร่างของเขาละลายเป็นเงา เข้าผสมกับเงาในกระจก และทันใดนั้นเขารู้สึกได้ถึงร่างอื่นที่ซ่อนอยู่ ร่างที่คอยเฝ้าดูทุกความลับ ทุกความจริง ทุกอดีตที่เขาไม่เคยรู้ ภรรยายืนอยู่ข้างเขา แต่สายตาของเธอไม่ใช่สายตาของคนที่เขารัก รอยยิ้มของเธอเย็นเยือก และคำพูดสุดท้ายของเธอดังก้อง ตอนนี้คุณเป็นหนึ่งกับพวกเราแล้ว ไม่มีทางกลับ โลกภายนอกค่อยๆละลายหายไป ร่างของเขาและภรรยากลายเป็นส่วนหนึ่งของความมืด เสียงหัวใจที่เต้นแรงค่อยๆเงียบลง และรอยยิ้มเย็นเยือกของสิ่งที่ซ่อนอยู่เป็นภาพสุดท้ายที่ติดอยู่ในใจเขา ทุกสิ่งถูกเปิดเผยและไม่มีใครรอดพ้นจากความจริงนี้ได้ทันใดนั้น เขารู้สึกเหมือนถูกดึงเข้ากระจกอย่างเต็มแรง โลกภายนอกหายไปเหลือเพียงความมืด และเงาที่คอยจ้องเขาอยู่ ภรรยาและร่างสะท้อนในกระจก ละลายกลายเป็นเงาดำ เสียงกระซิบดังก้องอยู่รอบตัว คุณเห็นทุกสิ่งแล้ว และตอนนี้คุณอยู่กับเรา เขาพยายามดิ้นแต่แรงดึงนั้นเหนือธรรมชาติ ร่างเริ่มละลายเข้าไปในความมืด ทุกความจริง ทุกความทรงจำ ทุกความลับ เปิดเผยทั้งหมด ดวงตาของเขาจับต้องเงาในกระจก มันยิ้มเย็นเยือก ราวกับรู้ทุกอย่างในใจเขา ทันใดนั้นร่างเขาถูกดูดเข้าสู่กระจกอย่างสมบูรณ์ โลกภายนอกหายไปเหลือเพียงความว่างเปล่าและเสียงหัวใจของเขาที่ค่อยๆเงียบลง และรอยยิ้มเย็นเยือกของเงา กลายเป็นภาพสุดท้ายที่ฝังอยู่ในจิตใจเขา ทุกสิ่งที่เขาเห็นหลังฟื้นการมองเห็นเปลี่ยนชีวิตและจิตวิญญาณเขาตลอดกาล ไม่มีทางกลับ ไม่มีทางรอด ความมืดครอบงำทุกสิ่งทันใดนั้น ร่างเขารู้สึกเหมือนถูกแยกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งยังยืนอยู่ตรงห้องแต่ส่วนหนึ่งถูกดึงเข้าไปในความมืดของกระจก โลกภายนอกค่อยๆละลายหายไปเหลือเพียงความว่างเปล่าและเสียงกระซิบ ภรรยายืนอยู่ข้างเขา แต่สายตาของเธอเปลี่ยนเป็นสีดำสนิท รอยยิ้มของเธอเย็นเยือก ไม่ใช่รอยยิ้มที่เขารู้จัก แรงดึงจากกระจกรุนแรงขึ้น เขาพยายามก้าวถอยหลัง แต่เท้าติดพื้นเหมือนถูกตรึง ร่างสะท้อนในกระจกยกมือขึ้นช้าๆ เสียงกระซิบดังขึ้นรอบตัว สุดท้ายคุณเป็นหนึ่งกับเราแล้ว ร่างของเขาค่อยๆละลายเข้าสู่ความมืด ทุกความทรงจำและความลับถูกเปิดเผย และทันใดนั้นความมืดครอบงำทุกสิ่ง รอยยิ้มเย็นเยือกของเงาเป็นสิ่งสุดท้ายที่เขาเห็น โลกทั้งหมดสลาย และเขาไม่มีวันกลับมาอีก ทันใดนั้นเขารู้สึกเหมือนจิตวิญญาณของเขาถูกดูดเข้าไปในกระจก แรงดึงรุนแรงจนหัวใจแทบหลุดจากอก โลกภายนอกทั้งหมดหายไปเหลือเพียงความมืด และเสียงกระซิบรอบตัว ภรรยาและร่างสะท้อนในกระจกละลายกลายเป็นเงาดำ ดวงตาของเธอกลายเป็นว่างเปล่า และรอยยิ้มเย็นเยือก เขาพยายามดิ้นแต่แรงดึงนั้นเหนือธรรมชาติ ร่างของเขาเริ่มละลายเข้าไปในความมืด ทุกความทรงจำ ทุกความลับ ทุกอดีต เปิดเผยทั้งหมด ดวงตาของเขาจับจ้องเงาในกระจก มันยิ้มเย็นเยือก ราวกับรู้ทุกอย่างในใจเขา และทันใดนั้นร่างเขาถูกดูดเข้าสู่กระจกอย่างสมบูรณ์ โลกภายนอกหายไปเหลือเพียงความว่างเปล่าและเสียงหัวใจที่ค่อยๆเงียบลง รอยยิ้มเย็นเยือกของเงาเป็นภาพสุดท้ายที่ฝังอยู่ในจิตใจเขา ทุกสิ่งที่เขาเห็นหลังฟื้นการมองเห็นเปลี่ยนชีวิตและจิตวิญญาณเขาตลอดกาล ไม่มีทางกลับ ไม่มีทางรอด ความมืดครอบงำทุกสิ่งทันใดนั้น เขารู้สึกเหมือนร่างทั้งหมดของเขา ไม่ใช่ของเขาอีกต่อไป แรงดึงจากกระจกเหมือนดูดวิญญาณเข้าไปในมิติที่ไม่มีวันกลับ ภรรยาและร่างสะท้อนในกระจกละลายกลายเป็นควันดำ ดวงตาของเธอว่างเปล่า รอยยิ้มเย็นเยือกเต็มไปด้วยความสยอง เขาพยายามดิ้นแต่ร่างเหมือนถูกตรึงกับพื้น ทุกความทรงจำความจริงและความลับถูกเปิดเผยทั้งหมด เสียงกระซิบรอบตัวดังขึ้นอีกครั้ง ตอนนี้คุณอยู่กับเราแล้ว ไม่มีทางกลับ ร่างของเขาละลายเข้าไปในความมืด โลกภายนอกค่อยๆหายไปเหลือเพียงความว่างเปล่า และรอยยิ้มเย็นเยือกของเงาเป็นสิ่งสุดท้ายที่ติดอยู่ในใจเขา ทุกสิ่งที่เขาเห็นหลังฟื้นการมองเห็น เปลี่ยนชีวิตและจิตวิญญาณเขาตลอดกาล ไม่มีทางกลับ ไม่มีทางรอดความมืดครอบงำทุกสิ่งทันใดนั้น ความมืดรอบตัวเขาเริ่มขยับและหายใจ เหมือนทุกสิ่งรอบตัวมีชีวิตและจับต้องเขาอยู่ ร่างของเขารู้สึกเหมือนถูกแยกเป็นชิ้น แต่จิตวิญญาณยังรับรู้ทุกอย่าง ภรรยาและร่างสะท้อนในกระจกละลายกลายเป็นควันดำ ดวงตาของเธอว่างเปล่า รอยยิ้มเย็นเยือกเต็มไปด้วยความลึกลับ เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง คุณเห็นทุกสิ่งแล้วและตอนนี้คุณเป็นส่วนหนึ่งของเรา เขาพยายามดิ้น แต่ร่างเหมือนติดอยู่ในความมืด ทุกความทรงจำทุกความลับทุกอดีต เปิดเผยและควบคุมเขา ร่างเขาละลายเข้าสู่เงามืด โลกภายนอกค่อยๆหายไปเหลือเพียงความว่างเปล่า และรอยยิ้มเย็นเยือกของเงาในกระจก เป็นสิ่งสุดท้ายที่ติดอยู่ในจิตใจเขา สิ่งแรกที่เขาเห็นหลังฟื้นการมองเห็นเปลี่ยนทุกอย่างชีวิต จิตวิญญาณ และความจริงตลอดกาลหลังจากความมืดครอบงำและร่างเขาถูกดูดเข้าไปในกระจก โลกภายนอกกลับคืนสู่ความสงบเหมือนเดิม ห้องเงียบสนิท เพียงแสงอ่อนจากหลอดไฟส่องตกกระทบพื้น ภรรยานั่งลงกับพื้นน้ำตาไหลเป็นทาง แต่รอยยิ้มบนใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความเศร้าและความหวังปนกัน เธอค่อยๆพูดเบาๆ บางครั้งสิ่งที่เราเห็น ไม่ใช่สิ่งที่เราพร้อมรับรู้ แต่สิ่งนั้นสอนให้เราเข้าใจ ความจริงบางอย่างของชีวิต เงาในกระจกหายไปเหลือเพียงกระจกสะอาดเงาใส แต่บางครั้งในมุมตาที่ไม่ชัดเจน รอยยิ้มเย็นยเยือกยังคงปรากฏเบาๆ เหมือนกระซิบเตือนว่าความลับนั้นยังอยู่รอผู้ที่กล้าพอจะเผชิญ เธอลุกขึ้นมองไปยังกระจกอีกครั้ง หัวใจเธอเต็มไปด้วยความกลัว แต่ก็พร้อมรับความจริงใหม่ และในที่สุดเธอก็เรียนรู้ว่า บางครั้งสิ่งแรกที่เราเห็นไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของความเข้าใจที่ลึกกว่าตาเห็น